สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับ กับคนฮักวัวหัวใจเกษตรครับ บรรยากาศช่วงอากาศเย็นๆพี่น้อง ช่วงเที่ยงนะครับ ได้มาเอางัวขึ้นมาพักแล้วครับ หลังจากปล่อยแปลงเป็นมื้อแรกนะครับ หลังจากปล่อยแปลงเป็นมื้อแรก เอาขึ้นมาพักเลย เพิ่นได้นอน นี่แหละครับที่ผมได้ทำคอกขยายมานะครับ เพิ่นก็สิมานอนฮ่มนะครับ แตกต่างกันเลยพี่น้องครับ แตกต่างกันหลายนะครับ เพราะว่าช่วงหน้าฝนเนี่ยงัวบ่ได้มานอนตากแดดนะครับ นี่ครับ เห็นได้ชัดเจนเลยพี่น้อง งัวก็สิออกมานอนฮ่มนี่ครับ ฮ่มไม้นะครับ ด้านในเพิ่นบ่ได้นอนนะครับ เพิ่นต้องออกมานอนช่วงหน้าอากาศเย็นๆหนาวๆแบบนี้ครับ บรรยากาศเลยพี่น้อง นี่ครับ ความแตกต่างความเปลี่ยนไปครับ เห็นได้ชัดเจน หลังจากเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเสร็จแล้วครับ มีลมมีเข้าสู่หน้าหนาวนะครับ นี่แหละความเปลี่ยนไปของงัว แต่ก่อนนอนอยู่ด้านในเนี่ยครับ นอนอยู่ด้านใน หลังจากผ่านไปบ่ถึงเดือนนะครับ งัวก็ออกมานอนด้านนอก อากาศเย็นนะครับ นี่ เบิ่งนะครับ ชมเลยพี่น้อง นี่ครับ แตกต่างกัน นี่ครับ ได้ขยายคอกมาแบบนี้นะครับ แต่ก่อนผมบ่ได้ขยายคอกมานะครับ งัวก็จับหย่านมก็อยู่ด้านในนี่ครับ มันแคบพี่น้องครับ 3 เมตรกับ 12 เมตรมันแคบนะครับ งัวยางไปยางมาบ่สะดวกครับ ผมได้จับมาหลายหลายปีแล้วครับ ผมก็ได้เห็นการอยู่ของเพิ่น เพราะว่ามันแคบนะครับ นี่พอจะขยายออกมาแบบนี้พี่น้องครับ นี่ ออกมากับประมาณงานหนึ่งนี่ครับ ประมาณงานหนึ่งขยายออกมาเกือบๆงานนะครับ นี่ งัวก็เลยนอนแบบนี้ครับ นี่เพิ่นก็เลยนอนในยางนี่ครับ สำหรับคอกที่จับหย่านมมา ถ้ามีตัวที่จับหย่านมมาอีกจักสี่ห้าตัวนะครับ งัว 5 เดือน ผมก็สิแยกคัดเข้ามาคือเก่านะครับ แต่ว่าช่วงนี้บ่ทันมีนะครับ งัวชุดนี้ก็สิไปอยู่อีกคอกหนึ่ง เข้าไปด้านในนี่แหละครับ ผมจะสลับไปเรื่อยนะครับ สลับไปว่างัวผู้ ผมก็สิแยกกันอยู่อีกนะครับ งัวผู้ที่ผมแยกมาก็ยังมีอยู่สามตัว สี่ตัวพี่น้อง งัวจับหย่านมมาผู้นี่ก็แม่นนี่ครับ นอนอยู่นี่ครับ ตัวแดงนะครับ ลูกผสมบีบัตเตอร์บราห์มันนะครับ นี่ ที่ผมแยกออกมานะครับ มันก็เป็นตัวผู้ มันก็มานอนอยู่แบบนี้แหละครับ แล้วผมก็สิเอาไปอีกคอกหนึ่งนะครับ เอาไปอีกคอกหนึ่ง แต่งัวผู้ เอาไปอยู่ร่วมกันนะครับ ถ้าเพิ่นได้อายุนะครับ ได้อายุปีขึ้น ผมก็สิได้เลี้ยงขุนไปเรื่อยๆพี่น้องนะครับ ขุนไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าผมเลี้ยงงัวต้นน้ำอยู่แล้วนะครับ ก็คอยปรับคอยพัฒนาไปนะครับ เลี้ยงง่าย ขอให้เตรียมพร้อมไว้นี่คือคอกนี่นะครับ อันหนึ่ง อันดับหนึ่งคือคอกนะครับ สองก็คือแปลงหญ้านะครับพี่น้อง สองคือแปลงหญ้า สามก็คือน้ำนะครับ สี่คือฟาง นี่ครับ สี่คือฟางนะครับ แม่กับลูกนอนอยู่นะครับ แม่เพิ่นนอนอยู่ด้านนอกครับ ท้อง 7 เดือนแล้ว นั่นลูกเพิ่นครับ 9 เดือนนะครับ ตัวนั้นนวลขาวๆนะครับ 9 เดือนแล้ว ตั้งแต่ผมจับหย่านมเพิ่นมาตั้งแต่อายุ 5 เดือนพี่น้อง มันก็ท้อง แม่เพิ่นให้ลูกปีละโตเลยพี่น้องนะครับ เดือน 2 เดือนก็กว่าๆ เกือบ 2 เดือนก็ได้สมแล้วครับ เป็นงัวให้ลูกปีละตัว นี่แม่แดงครับ แดงโบดนี่ครับ ลูกสี่ในท้องนะครับ ตัวแดงนวลลูกสามนะครับ สาม สองตัวแรกเป็นบราห์มัน งัวเทากับงัวแดง ที่ผมเก็บไว้คือเพิ่นให้จ่ายลูกปีละโต แล้วก็เป็นงัวสายน้ำนมพี่น้อง น้ำนมเพิ่นก็ดีครับ แม่แดงนอนอยู่นี่ครับ นี่ลูกของเพิ่นครับ เก็บฝากพี่น้องเฮา เพราะว่าผมเลี้ยงงัวสายต้นน้ำ สายพัฒนาอยู่แล้วครับ เอามาปรับ เอามาพัฒนา ครับ ท้ายคลิปนี้ครับ ขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้รับชมทุกคนทุกท่านนะครับ พรให้ดี พรให้เลิศ ดลบันดาลพี่น้องสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจน กล่าวคำว่าสวัสดีครับ